ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะล่าสุดทางด้านของโฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงประเด็นนี้เลยนะคะโดยคุณหมอชัยวัชรงค์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการพบหารือกับนายวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียโดยบอกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เห็นอิริยาบถของท่านนายกตลอดช่วงเวลาการทำภารกิจที่ประเทศจีน3วันเต็มๆซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีภารกิจอัดแน่นตลอดทุกวันกลับกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบขนาดนั้นถ้าจะจับเอาภาพภาษากายที่ท่านนายกได้แสดงออกต่อหน้าบุคคลสำคัญระดับโลกหลายๆคนอย่างเช่นสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วก็นายเจ้าเล่อจี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติหรืออย่างนายวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียรวมทั้งผู้นำภาคธุรกิจระดับแถวหน้าของประเทศจีนซึ่งมีภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้นับพันๆภาพตนเองก็อยู่ในเหตุการณ์เกือบจะตลอดเวลาและได้สังเกตเห็นอิริยาบถแทบจะทุกย่างก้าวของนายกเศรษฐาของประเทศไทยต้องขอบอกพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนว่านายกรัฐมนตรีของไทยนั้นมีบุคลิกภาพที่สง่าภูมิฐานเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองที่ผสมผสานกับความสุภาพอ่อนน้อมเห็นแล้วน่าภาคภูมิใจในผู้นำของประเทศไทยซึ่งรวมถึงทักษะการใช้ภาษาอังกฤษที่มีความฉะฉานในระดับสูงนะคะอย่างไรก็ตามตนอยากจะให้โฟกัสที่เนื้อหาของการหารือและประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับมากกว่าบุคลิกท่าทางของนายกรัฐมนตรีส่วนกรณีที่มีบางคนไปให้ความสำคัญกับท่าทางของนายกรัฐมนตรีในการหารือตนมองว่าไม่ใช่สาระสำคัญของการพบปะ
ครับ
หารือกับผู้นำต่างประเทศในแต่ละครั้งเพราะว่านายกให้ความสำคัญที่สุดกับความกินดีอยู่ดีของประชาชนให้ความสนใจการพัฒนาพลิกฟื้นเศรษฐกิจในการเดินทางแต่ละครั้งนายกจึงมีการเตรียมการค่อนข้างที่จะมากเพื่อที่จะพบปะหารือดึงดูดเม็ดเงินมาลงทุนจากต่างประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวพัฒนาขีดความสามารถของประเทศไทยให้ได้มากที่สุดดังนั้นอย่าไปโฟกัสผิดจุดค่ะนี่หมอชัยบอกเลยนะว่าอยากจะให้โฟกัสที่ภารกิจของนายกมากกว่า
ไปดูที่ผลงานดีกว่าในเรื่องของท่าทางลักษณะมันพูดยากอ่ะมันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอเราเองเนี่ยมองมันก็แตกต่างกันออกไป ว่ากันไปในส่วนของภารกิจนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
และก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันนี้ในช่วงเวลาประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมครับแต่ว่ากำหนดการในวันพรุ่งนี้ยังไม่ออกนะซึ่งสื่อนี่ก็ลุ้นกันอยู่ว่าพรุ่งนี้คุณเศรษฐาจะไปไหนหรือเปล่า
แต่พรุ่งนี้เนี่ยในรายการเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ
อุ๊ย
อุ้ย